เพราะว่าตอนนี้พี่อายุห้าสิบสาม วัยที่จะทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ย มันน้อยลงแน่ๆอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นยังไงซะ พอเราหมดวัยในการเป็นลูกจ้าง เราก็ต้องมาทำ
อืม
business ของตัวเอง ถามว่าบริษัทที่ทำอยู่ ตอนนี้ก็ run อยู่บริษัท แต่ว่าน้องเป็นคน run พี่เนี่ยเป็นคนดูระบบบัญชีของบริษัท เพราะงั้นงานเนี่ยมันก็จะยุ่งมากทั้งงานลูกจ้างทั้งงานบริษัทตัวเอง
ค่ะ
งานที่ทำซี
อืม
ซี ที วี อ่ะ พี่จะทำระบบบัญชีทั้งหมด เพราะงั้นมันก็จะยุ่งเรื่องเอกสาร ส่วนน้องพี่จะวิ่งตลาด
อืม
ทีนี้มันก็จะมีไอ้เนี้ยสองงานและที่ทำพร้อมกับงานที่เป็นโค้ชออนไลน์แบบเนี้ยไม่ทิ้ง แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่จะใช้วิธีเลี้ยงลูกเพจไปเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้จะใช้กลยุทธ์ว่าทำยังไงก็ได้ ไม่ให้สิ่งที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยตลอด สามสี่ เดือนเนี่ยหายไป ด้วยการเลี้ยงเพจ เลี้ยงลูกเพจไปเรื่อยๆ ให้คอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ทำ branding ทำ personal branding บ้าๆบอๆหลุดออกไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ ให้คนมันเข้ามาทักทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้แหละ ตอนนี้แผนเป็นแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่คิดว่าถ้าจะสอนได้จริงๆนะ ก็คือแค่ไม่กี่วิชาที่บอกโค้ชเหมยไป เพราะว่ามันเป็นกลุ่มวิชาที่พี่อะทำคอนเทนต์เตรียมเอาไว้แล้ว ซึ่งมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่อะ แต่พี่อะอัดเป็นคลิปไว้เต็มเลยนะ อัดเป็นคลิปสอน เอ่อ สอนแต่ละบทอะ อย่างเช่นเรื่องของการปรับลุค <coughs> การปรับลุค พี่ทำคลิปไว้อะประมาณแบบเกือบยี่สิบคลิปอะ แล้วสอนเป็นบทเลยนะ สอนเป็นบทบทบท แล้วก็ตัด แล้วก็ขึ้นคลิปใหม่ แล้วก็สอนสอนสอน แล้วก็ตัดอย่างเงี้ย เหลือแค่จับมันอะมาใส่เทค ให้มันเหมือนกับเป็นวิดีโอ edit หน่อยอะไรเงี้ย จับมันมาใส่เทค
อืม
ใส่คำอธิบาย ใส่อะไรเข้าไปอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้วิชาปรับลุคเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้ ที่จะเปิดขายก่อนเป็นวิชาแรก ส่วนไอ้วิชาที่เป็นเรื่องของการทำ ทำ digital marketing อะนะ พี่อะลดความ ความยากของมันลงด้วยการให้เป็นเรื่องของวิชา เอ่อ พี่เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะ ชื่ออะไรวะโค้ชเหมย ชื่อว่าออนไลน์การสร้างสื่อ online marketing เดิมอะมันชื่อวิชา online marketing ซึ่งถ้าเป็นวิชาเนี่ยลึก ลึกมาก
การสร้างสื่อออนไลน์มาร์เก็ตติ้ง
ใช่พี่เลยเอาแค่การสร้างสื่อก็คือตัดออกมาด้วยการเอาทักษะตัวเอง ที่เก่งเรื่องของการสร้างสื่อออกมา
ชื่อว่าอะไรนะคะ
สร้างสื่อ online marketing
สร้างสื่อออนไลน์ marketing
สร้างสื่อเน้นเรื่องของการสร้างสื่อเลยสอนพ่อค้าแม่ค้าสร้างสื่อเลย
ไม่โดน
แต่มันจะมี
ขอขอคอมเมนต์ตอนนี้ไม่โดนต้องปรับใหม่เลยค่ะ
โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวอ่ะสร้างอ่ะชื่อใหม่ชื่อใหม่ชื่อใหม่แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือสอนเรื่องของการสร้างสื่อจริงๆแต่ เดิมอะค่ะวิชาเนี่ยมันคือวิชา online marketing แต่วิชา online marketing อะลึกมากโค้ชเหมย มันลึกมากจนคิดว่าแม่งทำไม่สำเร็จแน่ๆด้วยนาทีนี้มันยุ่งมากไง มันจะกลายเป็นวิชาที่คนจะคาดหวังเยอะแล้วพี่จันอาจจะให้เขาไม่ได้ตามที่เขาคาดหวังพี่ก็เลย drop drop ความยากของมันลงมาเป็น ตัดตอนมา สร้างสื่อสำหรับงาน online marketing ในนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสอนถ่ายภาพ มันคือการสอนถ่ายภาพแหละ สอนถ่ายภาพด้วยมือถือช่วงแรกเอามือถือก่อนเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย น่าจะเน้นแค่มือถือจะไม่ได้เน้นกล้อง
อันนี้คืออันนี้คือวิชาช่างวิชาสร้างสื่อนี่ใช่ไหม
แล้วจะสอน วิชานี้แหละใช่วิชานี้แหละมันจะเริ่มต้นไปตั้งแต่เรื่องของสอนให้เขาถ่ายภาพสอนให้เขาเข้าใจเรื่ององค์ประกอบภาพสอนให้เอาภาพมาแต่งสอนให้เขาใช้ mobile application ในการแต่งภาพสร้างสื่อ ดีไซน์โปสเตอร์ ดีไซน์สติกเกอร์เริ่มสอนให้เขาเข้าใจในเรื่องของ media ออนไลน์แล้วก็ยาวไปถึงเรื่องของ marketing ออนไลน์อาจจะยาวไปถึงแล้วก็ยาวไปถึง Facebook Ad เบื้องต้น เนี่ยมันก็จะเป็นภาพของ online marketing แต่ ไปเน้นที่การสร้างสื่อ
อืม
เพราะพี่ไปลึกขนาดที่จะเป็น online digital marketing ไม่ไหวไม่มีเวลาทำ เพราะวิชานั้นน่ะลึก
อืม พี่ฟังพี่
ประมาณนี้
โอเคพี่พูดมาเนี่ยค่ะ โค้ชเห็นภาพหมด เพราะว่านั่งเรียนวิชานี้กับอาจารย์อยู่ทวนหลายรอบละทวนสองรอบสามรอบจะเห็นเลยว่า อ๋อคือ คืออย่างเงี้ยค่ะเนาะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าอย่างน้อย คือเห็นคนหลายๆคนไปไม่ได้ ต่อให้จะมาเรียนกับอาจารย์ ต่อให้จะไปเรียนกับโค้ชครูคนที่เขาประสบความสำเร็จต่างๆ คีย์ของคนที่ เป็นครูแล้วก็คีย์ของคนที่จะสำเร็จ ถ้าคุณไม่ฉลาดเฉลียวไม่หลักแหลมจริงๆ จะไม่สามารถพูดง่ายๆต่อให้ลายแทงที่ครูให้มาก็ตีลายไม่แตกตีลายไม่ได้ ตีลายไม่แตกพิมพ์ลายไม่ได้
อืม
แต่ถ้าคนที่ ฉลาดฉลาดเฉลียวเฉลียวฉลาด แบบหลักแหลม แล้วก็โอเคครูพูดมาแบบนี้ป้าป้าป้าไปแบบเนี้ยซึ่ง ซึ่งหนูก็เห็นพี่ว่าพี่สามารถเป็นคนนั้นได้แต่ยังมีเรื่องที่จะต้องติดต้องแกะ พี่มีเรื่องที่ติดอยู่คือสิ่งสิ่งที่สิ่งที่หนูฟังเนี้ยคือ
ครับ อืม
มีเรื่องที่ยังจะต้องแกะ และจะต้องแกะอีกเยอะเลย จะต้องแกะสลักช้างเลยนะ อันนี้คือจะต้องแกะสลักช้าง
ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่เห็นตัวตนของพี่ที่แท้จริง แล้วมันจะไปต่อได้ ได้แบบรุ่งเลย ได้เร็วมากด้วย ด้วยในเรื่องของทักษะต่างๆที่พี่มี แต่คนที่ไปต่อไม่ได้เลยจริงๆนะ ต่อให้มาเรียนกับกูรู ก็เอาวิชากูรูออกไปไม่ได้ เอาวิชากูรูออกไปไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่า ขนาดจับมือทำอ่ะ ยังต้องพาทำหลายรอบ แล้วคนบางคนเข้ามาเรียนออนไลน์อ่ะ ถ้าไม่มีพี่เลี้ยง ไม่มี mentor ไม่มีการ coaching โอ้โห นั่นแหละว่าทำไมคนอยากทำแต่ทำแล้วมันไม่สำเร็จ ซึ่งตอนเนี้ย พี่ต้องหาจุดแตกต่าง พี่ต้องหาจุดแตกต่างจากตลาด Data โยนทิ้งไปให้หมด โยนทิ้ง Data ไปให้หมด เดี๋ยวหนูจะคอยดู คอยดู คอยช่วยในแต่ละจุด นี่แหละว่า คือหนูสอน สอนเหมือนคนอื่นๆได้ บางคนบอกว่า โอเค ถ้าการมา coaching มา private แบบเนี้ย เขาต้องจ่ายเงินเข้ามาหลักแสน หรือหลายแสนบาทเพื่อที่ให้เรามาเป็น mentor ให้แบบนี้ แต่หนูไม่ได้สนใจตรงจุดนั้น แต่เราสนใจแค่ว่าเราเห็น คือเห็นจุดบอด coaching coaching มาเป็นปีกว่า สอง ปีในด้าน ในตอนที่เข้ามาบนโลกออนไลน์จริงๆเนี่ย coaching coaching ในฝั่งของการทำออนไลน์โดยตรงเนี่ย ถ้าออฟไลน์ก็คือเรา เราได้อยู่แล้วล่ะ ไม่มีปัญหา จะเห็น จะเห็นจุดเจ็บ จะเห็นจุดบอดของคนอย่างมากๆ ตรงที่ว่า ก็ไปเรียนกับกูรูคนนั้นมาแล้ว พี่ก็ยังไม่เข้าใจ พี่ก็ยังทำไม่ได้ แล้ว แล้วก็มีคนที่ใกล้ชิด ใกล้ชิดกับหนูนี่แหละ ก็บอกว่าไปเรียนกับอาจารย์มา เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจ เขาต่อยอดไอเดียไม่ได้ ไม่รู้เขาจะไปยังไง แต่ไอ้ผู้หญิงคนนี้ได้มาเป็นเล่ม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  ได้คัมภีร์มาทั้งสองเล่มสามเล่มในวิชาเดียว แต่กับคนคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้อะไรเลย ซึ่งจริงๆแล้วนี่แหละค่ะ คือเราต้องแกะให้ได้ว่าคนติดปัญหาเรื่องอะไร คนติดปัญหาคือเขาต้องการพี่เลี้ยงค่ะ นี่คือเป็นสิ่งที่จะทำให้หลายๆคนที่กระโดดเข้ามาบนโลกออนไลน์มาเป็นครูมาเป็นโค้ชต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับคน ต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับคน ส่วนเรื่องของเนื้อหา คนที่ตั้งใจเรียนได้ไปแน่ๆ แต่ถ้าคนที่แบบเดี๋ยวก็โหไปเรียนกับครูคนนั้น เดี๋ยวก็โหไปเรียนกับครูคนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็อ่าไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ คือบางคนอะวิชาเดียว แต่โฟกัสไม่ได้อะเขาไม่เข้าใจความหมายของคำว่าโฟกัสนะเอออันเนี้ยแหละ ซึ่งตอนนี้นะ การทำตัวเองให้แตกต่าง เป็นสิ่งที่ดีกว่า ทำไมทำไมหนูถึงแนะนำพี่ว่า พี่มาเน้นเรื่องนี้เลย เรื่องของการ
เรื่องไหนอะ
เรื่องของการพาคนออกกล้อง เรื่องของการ
เออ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 เรื่องแรกแหละวิชาแรกวิชาแรก
เรื่องของการพาคนออกกล้อง และก็เรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนมาเน้นจุดนี้ค่ะ จุดเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ มัน
ก็
มันแวกได้ตลอดอ่ะ
ก็ก็ ก็คือวิชาแรกก็คือเรื่องของการปรับลุคออกหน้ากล้องอันนั้นน่ะก็จะสอนแบบเป็นเซตเลยแหละมันมันก็จะประกอบเนาะไปด้วยเนื้อหาที่ที่เคยเขียนไว้ให้วิชานั้นน่ะคือวิชาแรกเลยแหละที่พี่คิดว่ายังไงจะต้องประกาศขายเพราะว่าเตรียมวิดีโอเอาไว้แล้วนะอันนั้นน่ะแหละมีแล้ว
อืม
ส่วนเรื่องของการทำ coaching อ่ะพี่ว่าคือถ้าถ้ามีนักเรียนอ่ะมันก็ต้องได้โค้ชอยู่แล้วที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็น private coach หรือไม่ก็ offline coach อันนั้นนะพี่ว่ามันมาอัตโนมัติ
อืม
ก็ก็มันก็จะไม่ไม่มีจะไม่ไม่รู้จะมี detail อะไรอยู่ใน